สวัสดีครับพ่อพี่น้องปองไปสุภูสุขคนครับ วันนี้มาพบพ้อกับบ่าววิทย์พาแซ่บคนนาดูนคือเก่าเด้อพี่น้อง มื้อนี้ได้เมนู ใส่ทอดกระเทียมพี่น้อง แซ่บๆนะครับ ผักก็ สลัดนะพี่น้อง มีสลัดมีบักแตง นี่ครับ บักพริก แซ่บๆนำกันครับพี่น้อง มาเลยครับพี่น้อง ปลาสดกันพี่น้อง แจ่วบักถั่วแซ่บๆเลยพี่น้องนะ อืม ผักขนาด แจ่วบักถั่วแซ่บๆเลยพี่น้อง ถาดมันหน่อยโพดพี่น้อง ผักหลายดีถาดหน่อยโพดไม่ซื้อถาดไหม อืม มวนอย่างน้อ ทอดกรอบๆเลยพี่น้อง สลัด <coughs> สลัดแก้วเนี่ยแซ่บๆพี่น้อง กรอบดีครับ อืม เป็นหยังเนาะ เนี่ยเป็นหยังพี่น้อง ถ่ายคลิปได้บทเสียงร้องเพลงกัน นิดหน่อยนี่แหละ เป็นธรรมชาตินะครับ ห่อนเฮียแตกเฮียแตนนะพี่น้อง เอาละครับพี่น้อง ตากล้องว่าอยากกินน้ำแน่ว่าซั่น มื้อนี้ก็ ขอขอบคุณพ่อแม่พี่น้อง ทุกคนทุกท่านนะครับ ที่เข้ามารับชมบ่าววิทย์พาแซ่บคนนาดูน คลิปนี้ก็ไว้ส่ำนี้นะครับพี่น้อง เดี๋ยวไว้คลิปหน้าพ้อกันใหม่ครับสวัสดีครับ